สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อบัวพันธุ์
ครับพี่เอ้า พอบ่พันเด้อเนี่ย
บ่ได้มาตามสองงวด
สามงวด
ตั้งแต่มันออกอันอิหยัง
ทุนทุนครับ
0077พุ่นน่ะ
เออ เป็นตาปลาอยู่ทง
มันไปสาปลาอยู่ทงเลย
เออ
โอ้ ไปคนละทิศคนละแดนเลยเนาะเลขก็ได้
กูมาทิ้งกันเนาะ
<laughs>
ออกอิหยังออกอัน77กับ00ว่าติ
เออออกโอ้ยอึดมองออกก็ดอกก็ได้ไป
อึดมองออกก็โอเคเด้ติ
เออ
หลังจากนั้นก็บ่ได้มาหา
บ่อึด
พ่อบัวพันธุ์อีก
มันก็ถือเรื่อยๆอยู่ด้วยล่ะเขาก็โทรมาเอาอยู่
ครับผู้โทรมาเอาก็โทรมาอยู่
โทรมาอยู่
ผู้อยู่กรุงเทพก็โทรมาหาอยู่พี่
มาเอาอยู่พี่
อยู่ไกลๆก็บ่ไปเอาอยู่ไกล
อยู่ใกล้เขาบ่ได้ใกล้ๆกองสลากเนาะ โอ้ย
<laughs> อยู่กรุงเทพก็ยังโทรมาเอาอยู่พี่
ยังโทรมาเอาอยู่บ้านเฮาพี่แหละ
อยู่ใกล้ๆกองสลากคือบ่ไปเอาว่าติ
อยู่ใส่อยู่กรุงเทพฯนะโอ้ยตาย
<laughs> เอา
FC ดิ FC อยู่กรุงเทพ
เออ
เอา บ่เป็นหยัง บ่ได้มาตามสองงวดแต่ว่า FC ผู้มีเบอร์โทรเพิ่นก็โทรมาเอาอยู่เนาะ
ให้ได้เบิดนะผู้ใดก็ได้บ่
ครับ
นั่นจักเที่ยหรอก
เป็นเลขสูตรคำนวณ
วิ่ง
โดยเฉพาะเลขวิ่งนี่
เด็กวิ่ง
ไม่มีพลาด แต่ว่างวด7700นี่แล้วเราว่า
โอ้ยเจ็ดมันถือกอยู่เจ็ดนั่นน่ะ
เจ้
แต่ว่าศูนย์ศูนย์เดียวโอ้ย
หันใจไปยิ้มเลย
เอออยากหาคำเลยพี่น้องบ่ถือบ่ถือ
อยากหาคำเราว่าเอา
พี่น้องบ่ถือกเนาะ
เออ
ให้พี่น้องถือจักตัวนึงก็โอ้ยก็ใครแน่เว้ย
ปกติก็บ่เคยพลาดจักเที่ยเนาะ
บ่
อันเลขวิ่งไหม
เด็กวิ่งบ่พลาดเด้ ก็พอได้อยู่ดอก
เอา แต่บ่เป็นหยังบ่ได้มาตามสองงวด คือแต่ว่าขนาดอยู่กรุงเทพใกล้ๆกองสลากยังโทรมาเอาอยู่บุรีรัมย์เนี่ย เอาจังไดก็ต้องตามให้คือเก่าละงวดวันที่16มีนาคม2568นี่พอบ่พันสิปล่อยตัวเลขจังไดนะครับเป็นเลขสูตรคำนวณเด้อครับพี่น้อง
เอาเขียนวันที่นะ
เขียนวันที่ก่อนติ16เขียนวันที่ใหญ่ๆ16มีคอ โอ้ ตัวหนังสือ เอาจังไดนี่ ให้เขียนว่า
ว่ามาตัว
ตัวไหน
เอาวิ่งก่อนบ่
วิ่งก่อน
เอาวิ่งก่อน
ตัวติดติดดินดินเหนียว
เออ
เดี๋ยวหาปากกาสีเข้มๆเขียนไหมครับ
วิ่ง ตัวไหนครับ ไหน
เอาวิ่งมีตัวใดแน่
267
ฮะ
267
267
วิ่ง ถือเป็นเลขหลักน้ำก็ได้เนาะ
เออเป็นเลขหลักน้ำเลย
นี่บดีมากันทั้งสามตัว
นั่นแหละ
บ่มันเคยมาอยู่ดิ
มันมาอยู่แล้วล่ะของบุญ
อืม
267 67เด้อ6
6
7
7อ้าว ครบสามตัว เพื่อมาน้ำกัน
ถ้าแม่นพ่อใหญ่ ให้เน้น ให้น้ำหนักไปที่ตัวใดวิ่งนี่
อ่ะจะได้วงกลมเอา
น้ำหนักก็ เท่าไดล่ะหก
หกบ่ครับ วงหกเนาะ
หก หก
วงกลมหกเลย
หกแปดนี่ละยังจะจับคู่เลย
บ่แม่นอันสามตัวนี่ไหม
หกกลมหกเลย
วงกลมหกนะครับ บาทนี้จับคู่บาทนี้ เพราะว่ามันเหลือเวลาหน่อยมือแล้ว
นักเทือของเรานี่ เลขหลักเลขวิ่งเรานี่มากันทั้งสามตัวเลยเดียว
มาน้ำกันก็มี
มา
บางเที่ยก็เป็นสามตัวก็ได้
แล้วแค่ตัววิ่งนี่เขาทั้งบนทั้งล่าง
อ้าวจับคู่
เลขวิ่งนี่ เว่าไดเนาะ
ครับ
เลขวิ่งนี่ สามตัวนี่ บนล่างมาตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง
จังใดก็มาแท้ตัวหนึ่ง
จังใดก็มาแท้ตัวหนึ่งบ่หลุดบ่ขาด
ครับ
บ่หลุดบ่ขาด
บางงวดก็มาทั้งบนทั้งล่าง
บาง บางวันก็มาทั้งบนทั้งล่าง
เอาตัวใดที่อยู่บนอยู่ล่าง
มาทุกท่านละพี่น้อง
อ้าวจับคู่ไม่จับคู่
มีสามตัวแล้วมีหกมีเจ็ดมีสองมีหกมีเจ็ด จับคู่บัดนี้ครับ
จับคู่บางที่เด็ก หลักหน่วยมันไปอยู่ตัวอื่นกับนี้เนาะ
จับคู่บนล่างเอา
บนล่าง
มีตัวไหนแน่
ตัวใดนะครับ
68เนาะ
68
มีจักหางครับงวดนี้
เอาทำ6
ฮะ68 ติ
68 69นี่ละ
สองหางบ่
ย่าง ย่างไปได้ก็ไปฮอด69วะ
68กับ69
สองนี่สองเดี๋ยว2กับ7จับบ่นี่2กับ7จับคู่นำบ่
บอกจะจับไปก็
บ่จับเราว่าบ่จับ
เอาละบ่ทันจับเราเพิ่นสิซื้อหลายตัวเพิ่นยุ่ง
เอา
สองนี่สอง
ถ้าพี่น้องมีตัวอื่นก็เอา2กับ7ไปจับน้ำก็ได้
เอา
หรือที่จับเอาอยู่ในเลขวิ่งเรานี่ก็ได้นี่
จับนี่ก็ได้
แต่ว่าพ่อประพันธ์จับให้68
เพราะว่าบางเทื่อนี่เลขหลักเลขวิ่งเรานี่มันที่กอดคอกันมาทั้งสามตัวก็มีเลยเด้
แมน
มี
มีเคยมีอยู่เด้
ห่าง
68กับ69เนาะ
ที่สองตัวเลยวะหลักหก
ซ้ำนี่
สองนี่บ่จับบ่เจ็ดนี่บ่จับบ่
โอ้ยจักสิจับไปใส่ตัวใดเนาะพี่น้องเลย
สามตัวนี่เอาตัวใด
ตามตัวเอาหกที่หกเป็นตัวอย่างหลักสิบเนาะ
เอา
นี่
หลักร้อยดิ
เลข หลักร้อยไหม
หลักร้อยเอาสองตัว
268 269ของสี่บ่
เอาพ่อใหญ่เอาตัวใดวางมาก่อนเอาตัวเดียวไปเลย
268ละ
ฮะ
268
268
เรามัก268เอาเขียนเลย268 มีเท่านี้ละเลขเรานะเราบ่ได้จับให้หลายหรอกคันพี่น้องมีตัวอื่นก็มาจับใส่สองใส่เจ็ดเอาอีกเท่านึงเอา
แล้วเอามักตัวไหนนะ
แต่ว่านี่เราจับให้สามตัวนี่
แต่ว่าเลขวิ่งสามตัวนี่ มาตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเลย
เราสิเน้นเลขวิ่ง
บนล่างบนล่างมาหนึ่งตัวเด้อ แต่ถ้าหาว่าบ่แมนบ่แมนมันแมนอยู่
อ่ะ สามตัวเม็ดเดียว หรือว่าผู้ใดสิเอาไปใส่269ก็ได้เนาะ
อืม
แต่ว่าพ่อประพันธ์จับให้หางเดียว268จำนี่ตัว
อืมละ
เอา
ถือกระถือบ่ถือกะ
บ่ถือขึ้นตัว
บ่ถือกะบ่ถือคือว่า
อืมก็มันก็แค่นั้นน่ะเนาะ
เอ้ย
โอ้ถึกอยู่ละแม่แต่เพิ่นอยู่กรุงเทพไปไกลกองสลากเพิ่นยังโทรมาเอาพี่เนาะ
อืม อืม
โอ้ยเงียบที่ตายไป
อืมขนาดอยู่ใกล้
อยู่แต่อยู่กรุงเทพฯพะเนาโอ้ยตาย
ขนาดอยู่ใกล้กองสลากอะ
เออ
บ่ก็บ่ไปเอาอยู่ใกล้นี่มันติ
เดี๋ยวเขียนเบอร์โทรให้เราก่อน
เออเขียนแน่
หามีคนอยากโทรมา
เออเออมาหานี่
เอาลังเกียก็ อยากโทรหา <coughs> หาอยากคุยเป็นพิเศษจังไดก็โทรหาพ่อประพันธ์โดยตรงเหรอ
061
ฮะ
061 061
061
038
038
3286
3286 บานพร้อมที่จะโชว์
อ่า
งวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 บ่ได้มาตามสองงวดย้อนบัก77กับ 00
อืม
เราว่าเลขบ้าๆยังไปออกแบบนั้นแล้ววะ
อืม
เลขออกแบบนะ
ที่
อืม
ออกแบบจนกอกตัวนี้
ออกแบบได้เอาบานี่โชว์ถือบ่ครับผมเขียนถือบ่
อืม อ้าวโชว์
ถือกี่บ่ถือกระถือตัว
ตามนั้นแล้วเนาะ
ยกขึ้น
เอาตั้งดีๆครับ
ยกขึ้นดีนะพ่อใหญ่ยกขึ้นดีนะ
เดี๋ยว
ครับ
ตรงตรง
ตอนนี้เนาะ
ตรงตรงๆครับ
ครับ
นี่นะครับ สิไหม
อ๋อ
นั่นแล้วครับได้แล้วครับอ่ะ
เออเงือกหน้าไปหาทางเงือกไปทาง
เออได้แล้วละอ่ะ
อืม
นี่ของพ่อบอพันธ์นะครับ
อืม
ว่างเว้นไปสองงวดบ่ได้มาตามแต่ว่าอย่าลืมเด้อที่สำคัญ ตัววิ่งนะครับสามตัวนี่ยังใดกับมาตัวหนึ่งแท้แน่นอนบ่บนกับล่าง
ก็บนกระลากมาแท้ๆพี่น้องบ่ผิดน้ำบ่เสียน้ำใจหรอก
มีสองมีหกมีเจ็ด
อืม
ดีบดีดีบดีกอดคอมาเบิดทุกตัว
ดีบ่ดีกอดคอกันมาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
อ่ะพี่น้องมีตัวดีก็เอาไปจับใส่สองกับหกกับเจ็ดนี่ก็ได้เนาะ
เออ
แต่พ่อประพันธ์จับให้นี่สองหางเท่านั้น
เออ
68 69สามตัวก็มี268เม็ดเดียวโคโลอ่ะพี่น้องข้างล่างเบอร์โทรพ่อประพันธ์
อืม
061 038 3286นะมีแค่นั้น
ครับผม
เอาละเว้าหลายๆโดนหลายมันสิสั่งกัน
โอเคอ่ะ
เอา
ครับผม
ตัวเลขก็ได้แล้วเนาะเอาเท่านี้เนาะ
ครับ โอเคครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับพ่อประพันธ์ครับ ขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับคัรับ
บ
สวัสดีครับ
ให้โชคดีทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับครับผม
สาธุสาธุ